พ่อลูกปั่นโปร
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโปร
ปั่นโป
เจอกับพ่อลูกเล่งหงกับช่วงนี้ครับพ่อลูกปั่นโปรครับเราจะคัดสรรโปรดีๆจากร้านอาหารทั่วไป
ครับ
รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องกินเรื่องเที่ยวจะมาปั่นโปรให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันนะครับ
ใช่แล้วฮะ
ที่สำคัญรู้จักโปรดีๆที่เราแนะนำแล้วอย่าลืมตามไปอุดหนุนด้วยนะครับ
ครับ
โปรแรกของเราในวันนี้ครับแนะนำร้านนี้เลย Kisso Japanese ที่โรงแรมเดอะเวสทินแกรนด์สุขุมวิทตรงอโศกนั่นเองครับผม
ใช่แล้วล่ะครับแล้วก็โปรโมชั่นนี้ใช้ง่ายมากๆเลยป้าเพียงแค่จองผ่าน online store Westin Bangkok นั่นเองครับผม
ผมแล้วเขามีอะไรพิเศษให้เราล่ะครับ
โอ้โหลดไปเลยป้าป้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเมนู à la carte ช่วงดินเนอร์นี่เองครับผม
โอ้โหแล้วมีเมนูเด็ดๆที่ผมไปเรื่อยๆนะจะเป็นเบนโตะแซลมอนน่ะ
ใช่แล้ว
มีอะไรบ้างในเบนโตะแซลมอน
เป็นเบนโตะที่เขาขายดีมากๆเพราะว่าในนี้เนี่ยจะเป็นแซลมอนที่ผ่านกรรมวิธีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นซาชิมิซูชิหรือว่าย่างนี่มีครบเลยครับ
อยู่ในเบนโตะเดียวกันเลย
ใช่แล้วล่ะฮะ
นอกจากนั้นยังมีเมนูอื่นๆที่บอกว่า Kisso Japanese เนี่ยเขาโดดเด่นเรื่องอาหารญี่ปุ่นระดับห้าดาวเลยนะ
ใช่และยังไม่หมดเท่านี้นะครับมีอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษมากไปกว่านั้นถ้าคุณเป็นแฟนคลับช่วงพ่อลูกปั่นโปรหรือว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World แจ้งเขาไปเลยครับคุณจะได้ Welcome Mocktail ไปแบบฟรีๆอีกด้วย
โอ้โหสนใจติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ